Meenakom
เรื่องที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะคือว่าดิฉันเป็นคนที่คนบ้าชอบเข้าหามากๆมากๆแบบเหมือนเป็นญาติกันตั้งแต่สมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนที่ มักจะชอบมีคนเข้ามาคุยเข้ามาทักเป็นคนแบบตอนแรกคุยเหมือนปกติแต่หลังๆก็จะแบบมีอะไรบางอย่างซึ่งเราแบบ เรารู้สึกว่าข้อหนึ่งที่เราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่น่าจะมีคนแบบเข้ามาคุยเยอะขนาดเนี้ยหนึ่งเลยคือเราเป็นคนหน้าดุแล้วเราก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยแบบ หน้าดูแบบเขาเรียกว่าไงอะ มนุษยสัมพันธ์ไม่ได้ดีมากอะนึกออกปะแต่คนเหล่านี้มักจะอยากเข้ามาคุยกับเรา มันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งแถวบ้านคือเราปั่นจักรยานไปซื้อของแล้วเราก็นั่งแบบนั่งดูดบุหรี่อะไรเงี้ยอยู่แบบ เขาเรียกว่าเป็นสนามบาสในหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็จะมีผู้ชายคนนึงเดินเข้ามาขอไฟแช็กเรา อ่ะเราก็ให้ สักพักนึงเริ่มขอบุหรี่เราอ่ะเราก็ให้อะไรเงี้ยแล้วสักพักนึงมันก็เริ่มนั่งข้างๆแล้วมันก็พูดว่า พี่เห็น สนามบาสข้างหน้านี้ไหมที่มันแบบที่มันใหญ่ๆตรงเนี้ยบอก ก็เห็นค่ะทำไมหรออะไรเงี้ยนางก็บอกว่า พี่เชื่อไหมว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะกลายเป็นสระว่ายน้ำอีดอก มันจะกลายเป็นสระว่ายน้ำได้ไงมึงอาอี <laughs> อยู่ดีมึงก็เล่าได้เลยหรอแบบตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ ตอนกลางคืนอ่ะ ในแบบตอนที่แบบพระจันทร์ขึ้นแล้วมีแสงจันทร์อ่ะ ที่สระว่ายน้ำเนี้ยมันจะมีพี่และผมอยู่ในนั้น ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเล่าได้เลยหรอ กูเริ่มรู้สึกว่ามึงไม่ปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบหรอเราก็ตามน้ำเนอะแบบหรอมันจะมีแค่เราสองคนหรออะไรเงี้ยแบบใช่มันจะมีแค่ผมกับพี่อยู่ตรงนั้นแล้วมันจะกลายเป็นสระว่ายน้ำ คือกูไม่อยากรู้เว้ยมึง แล้วกูก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ด้วยอ่ะเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นคือฉันจะเป็นคนที่มีมนุษย์แปลกๆเข้ามาหาตลอดเวลาหรือแม้แต่ฉันเคยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวโฮเด้งอยู่แถวเซเว่นแถวบ้านอะไรเงี้ยก็นั่งกินคนเดียว นั่งกินอยู่เนี่ยมันก็จะคือโต๊ะเราอ่ะเรานั่งกินคนเดียวถูกปะมันก็จะมีคนอื่นที่แบบมานั่งกินข้างๆอะไรเงี้ยหลายโต๊ะสักพักหนึ่งเว้ยมันจะมีผู้ชายคนนึงแบบผมยาวอ่ะเดินเข้ามาหาเรา แล้วก็เอาธูปเทียนดอกไม้อ่ะมาวางที่โต๊ะ ก๋วยเตี๋ยวที่ฉันนั่งอ่ะ เสร็จแล้วก็พร้อมกับทอง9แผ่น แล้วเขาก็เดินถอยหลังไปแล้วเขาก็กราบฉันเว้ย คือ มึงคือกูคือ ณตอนนั้นนะกูไม่ได้กลัวเว้ยแต่กูอาย นึกออกปะเพราะว่าอีโต๊ะที่กินข้าวรอบๆอ่ะคือแบบ มองอ่ะมองว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นกูเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ลงไปกราบอะมึงกูอายมากกูก็ต้องรีบกิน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 แล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่แบบ แถวบ้านฉันมันเป็นหมู่บ้านเนาะฉันก็จะชอบแบบ ปั่นจักรยานไปซื้อของไปอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างทางที่ปั่นกลับบ้านอย่างเงี้ยก็จะมีลุงคนหนึ่งเว้ยที่แบบขับมอไซค์สวนเลนกลับมา เหมือนพร้อมพุ่งจะมาชนน่ะ แล้ว เราก็พยายามจะหลบเขาใช่ป่ะแต่มันยังแบบไม่ทันได้หลบอะไรเงี้ยระหว่างนั้นเว้ยคือสิ่งที่เราเห็นเขาสวนกลับมาเราเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันอันตรายเราต้องหักหลบแล้วแค่เนี้ยกูก็กลัวจะตายห่าแล้วนึกออกปะแต่สิ่งที่กูเห็นอีกอย่างนึงก็คือว่า อยู่ดีลุงก็ปล่อยมือจากมอไซค์เว้ย แล้วทำท่าเนี้ย แล้วพูดว่าแฮ่ มึง ทำทำไมวะ คือชีวิตกูต้องเจออะไรแบบนี้หรอคือมันเป็นสิ่งที่แบบ ต้องเจอหรอมึงอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบ คนที่ชอบแบบนอนข้างถนนข้างทางเนี่ยทั่วไปใช่ปะเขาเรียกว่าอะไร homeless ปะ homeless อะไรอย่างเงี้ยนอนอะไรอย่างเงี้ย homeless แถวบ้านกูไม่ได้นอนธรรมดานะเว้ยเวลานอนอ่ะ เขาจะเอาผ้าคลุมตัวเหมือนมัดตาสังอ่ะ ทั้งตัวแล้วนอนนิ่งๆอ่ะ แต่เขาไม่ได้ตายนะเว้ยเขายังปกติอยู่เนี่ยคือสิ่งที่ฉันต้องเจออ่ะ คือ มันมีคนแบบนี้บนโลกจริงๆเว้ยแล้ว คนเหล่านี้ก็จะชอบเดินมาคุยกับฉัน ฉันก็ไม่รู้ว่าหน้าตาฉันมันเวลคัมเขายังไง ประมาณนี้เลยค่ะ